สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน วันนี้ก็เป็นวันที่ 10 นะคะ สาวดำพารวยก็มาเตือนความจำ FC ของสาวดำนะคะ เพราะว่ากลัวท่านจะลืม เพราะว่าได้ข่าวว่าพ่อปู่แม่ย่าท่านให้ทิ้งทวนในงวดนี้นะคะ ก็พิจารณาดูนะคะ อาจจะเข้า3ตัวปังๆก็ได้นะคะ ก็สาวดำก็อยากให้ FC ถูกเนาะก็อยากให้ทุกคนถูกนะคะ ก็พิจารณาดูนะคะ นั่นคือเลขพ่อปู่ศรีสุโธนะคะ ที่ท่านให้เป็นงวดสุดท้ายฟันธงให้483 แล้วก็83 แล้วก็2ตัวก็มี 90 40 นะคะ ลองดูนะคะ ทีนี้พ่อปู่578 นะคะ พิจารณาดูเลยนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ ชอบเราก็จัดขัดเราก็ซื้อเลยนะคะ ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะดูแคปกันไว้เลยนะคะ แคปไปเลยสาวดำไม่ต้องอ่านตัวเลขนะคะ แคปไปเลยค่ะ แคปไปเลยนะคะ ไม่มีใครรู้ว่าจะออกพ่อปู่ไหนแม่ย่าไหนนี่ดูเลยนะคะย่าแม่ย่าบางบท ย่าบางบทท่านให้มาแล้วนะคะ ดูนะคะ ค่ะ ชื่นชอบจัดเลยค่ะ ชื่นชอบจัดขัดซื้อนะคะ ชื่นชอบจัดขัดซื้อห่วยสร้างว่า <laughs> พ่อปู่วัดป่าให้มาหางเดียวนะคะ ชื่นชอบจัดเลยนะคะ ท่านผู้ชม ไม่ต้องมองโอเอลังเลใจนะชอบใครชอบมันนะคะ เราชอบซื้ออยู่แล้ว เราชอบถูกรางวัลอยู่แล้วนะคะ งวดนี้ใครมั่งจะเป็นเศรษฐีคนใหม่ของประเทศไทย อาจารย์เลขลับ ดูนะคะ ดูเองค่ะ ดูเองนะคะ อาจารย์เลขลับนะคะ อาจารย์เลขลับดูเองค่ะ แล้วท่านก็ไอ้นี่เลยนะคะ FC ที่รักจ๋าท่านก็แคปไปเลยค่ะ สาวดำวางให้ท่านแคปเลยนะคะ แล้วก็เอาไปนั่งดู เอาไปนั่งใจเย็นๆ นั่งดูเลื่อนดูเลือกดูว่าชอบตัวไหนชอบอันไหนนะคะเพราะว่ามีเราคนเดียวเท่านั้นที่จะดูเท่าที่จะรู้ว่าจะซื้อตัวไหนนะคะ เพราะว่าคนอื่นไม่ได้ดูกับเราอยู่แล้ว เพราะว่า <laughs> เราแคปไปเราไปเลื่อนโทรศัพท์ดูแล้วชอบใบไหนนะคะ อาจารย์พลกทมค่ะ เคยเข้ามาแล้วทั้ง2ตัว3ตัวนะคะ พิจารณาดูนะคะ FC ทุกที่รักทุกท่าน อาจารย์สอนะคะ ดูได้เลยนะคะ แคปเลยค่ะ แคปได้เลยแคปเลยนะคะพ่อปู่45ค่ะ พ่อปู่45ให้มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะวิ่ง9บนนะคะ พ่อปู่578นะคะ อาม่านะคะ แคปเอาเลยค่ะแคปเอาเลยท่านผู้ชม ท่านแคปเอาเลย ชอบจัดขัดซื้อเลยนะคะ พ่อปู่388ชอบจัดขัดซื้อเลยค่ะอันนี้เป็นเลขสูตรท่านนะคะ เป็นเลขสูตรของพ่อปู่388อันนี้เป็นเลขของแม่ อาจารย์แม่อุบลนะคะ อาจารย์แม่อุบลก็ให้มาแล้วนะคะ ดูเอานะคะดูเอานะคะ พ่อปู่คำแสนสิริจันทานะคะ แคปเอาเลยค่ะ อันนี้เลขซองนะคะ พิจารณาดูนะคะเห็นไหมคะว่า ท่านดูดีๆนะคะ เลขงวดนี้มาแปลก นะคะ ให้บนให้ล่างแต่เลขมันตรงกันเลยค่ะ ตรงกันหมดแทบทุกตัวเลยนะคะมีตัวเดียวที่ไม่ตรงก็คือ83 83ล่างไม่มี นะคะ แล้วไอ้52นะมีทั้งบนทั้งล่าง07ก็มีทั้งบนทั้งล่าง94ก็มีทั้งบนทั้งล่าง58ก็มีทั้งบนทั้งล่าง เห็นไหมคะ สาวดำก็เป็นคนเอาลงคลิปให้ทุกวันทุกวันน่ะนะคะได้มาเพิ่มก็มาลงให้แล้วก็อันเก่าก็จะลงให้ตลอดเหมือนทุกคลิป แต่ก็ไม่ได้เคยสังเกตนะคะเนี่ยสาวดำก็เพิ่งจะมาสังเกตวันนี้ว่าอ้าว นี่เลขมันทั้งบนทั้งล่างมันตรงกันทั้งนั้นเลยมี83ตัวเดียวที่ไม่ตรงที่ไม่มีล่างนะคะ เห็นไหมล่ะมาสร้างว่า สรุปแล้วเลขในนี้ทั้งบนทั้งล่างมี6ตัวแค่นั้นนะคะ มี6ตัวเท่านั้นนะคะตาเกี้ยง นะคะ พ่อปู่เจ๊กค่ะ ตามพ่อปู่ไหนชอบพ่อปู่ไหนก็นั่นเลยนะคะ อันนี้เลขแม่ย่าเขียวอ่อนกับพ่อปู่น้องจอกนะคะ แม่ย่าไพรีจ้ะ ดูเลยนะคะ อันนี้พ่อปู่สายเขมรนะคะท่านให้มาฟันธงที่94แล้วก็ท่านให้มา35 94และ96นะคะ เลขสรุปแล้วนะคะของพ่อปู่578นะคะ นี่ค่ะ พ่อปู่578นะคะเลข ท่านสรุปให้แล้วนะคะมี52 58 53 32 18 92ค่ะ นะคะ พิจารณาดูนะคะอันนี้ พ่อปู่สายเขมรนะคะท่านก็สรุปให้แล้วฟันธงให้แล้วค่ะแคปเอาเลยนะคะแคปเอาเลยไปนั่งเลือกสบายใจเฉิบเลยนะคะ <laughs> ไปนั่งเลือกสบายใจเฉิบเลยนะคะ <laughs> นั่งเลือกเลยค่ะสบายใจเฉิบเลยค่ะ พ่อปู่สายเขมรนะแคปเอานะคะแคปเอาค่ะ ปู่องค์อาจย่าดอกไม้ค่ะ แคปเอาซื้อเลย สรุปเลขของพ่อปู่578และสรุปเลขของปู่สายเขมรสรุปเลขของปู่388นะคะ เห็นไหมคะ ดูนะคะว่ามีเลขตัวไหนมั่งที่เหมือนกัน นะคะสาวดำก็พยายามดูเนี่ยนะคะ เห็นไหมคะพ่อปู่578 3ตัวฟันธงมาที่752นะคะ752ค่ะแล้วก็2ตัว52 92 58 53นะคะปู่สายเขมรฟันธงมาที่938 2ตัว38 35 94 96นะคะ พ่อปู่388 964 038 2ตัวนะคะก็จะมี90 38 97 85นะคะเห็นไหมคะอย่าลืมนะคะว่า3พ่อปู่นี้เลขตรงกันก็มี58นะคะมีพ่อปู่388กับพ่อปู่578เลขตรงกันก็จะมีเลข58นะคะ ส่วนเลข53 35ปู่สายเขมรกับปู่578มีตรงกันนะคะ ส่วนเลข38ก็จะมีของพ่อปู่38กับปู่สายเขมร นะคะ นะคะดูเอานะคะพิจารณาดูค่ะ พิจารณาดูนะคะว่า เนาะทีนี้ อาจารย์เลขลับใต้นะคะอาจารย์ที่อยู่ภาคใต้นะคะนี่ให้มานะคะ เห็นไหมคะ จ้ะ นะคะ อาจารย์เลขลับใต้ให้มานะคะวิ่งบน9วิ่งล่าง9 9 4 904 906 2ตัวให้มา94 90 96นะคะ เลขล่างให้มา90 95 97ไอ้ยะ ไอ้ยะ ค่ะ เลขสวยนะปู่นาโคค่ะ พ่อปู่นาโคให้มานะคะหางเดียวเลยค่ะ395นะคะ395 2ตัวให้มาที่95 35นะคะ คือว่ามี3 9เนาะ วิ่งบน3วิ่งล่าง9นะคะ เลขล่างให้90และ85ค่ะ ขอทุกท่านโชคดีนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สาวดำพารวยด้วยนะคะฝากช่องดำมหาเสน่ห์ channel ฝากช่องเย็นจิตพรทีวีคอมโบนะคะและช่องสาวดำพารวยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะและขอฝากช่องของพ่อปู่578นะคะแล้วก็ช่องของปู่สายเขมรนะคะเข้าไปดูและกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้พ่อปู่ทั้งสองท่านด้วยนะคะ คลิปนี้เราก็จบกันแค่นี้นะคะ ส่วนเลขของพ่อปู่ขอโทษจ้ะส่วนเลขของคุณตาทองสุข นะคะสาวดำก็ไปเอามาแล้วนะคะแต่ท่านให้ลงวันที่14นะคะ คุณตาทองสุขท่านให้ลงวันที่14นะคะของคุณยายนางเงิน ล้านเปอร์เซ็นต์สาวดำก็เอามาแล้วลงช่องไปแล้วนะคะแล้วก็พ่อปู่สายเขมรก็เอาลงไปแล้วแล้วพ่อปู่578ก็เอาลงไปแล้ว นะคะ สรุปแล้วสาวดำก็ มางานเจ๊แดงเที่ยวนี้ก็มีได้เลขของคุณยายนางล้านเปอร์เซ็นต์คุณตาทองสุขล้านเปอร์เซ็นต์ พ่อปู่578พ่อปู่สายเขมรนะคะแล้วก็ยังเหลือพ่อปู่ วัดป่าอุดรนะคะที่สาวดำนัดท่านไว้จะไปหาท่านก็คงจะเป็นหลังจากออกพรรษาแล้วนะคะ แล้ว ก็มีใครอีกสาวดำเขียนไว้อยู่นะคะประมาณ 5-6 ท่านนะคะไหนๆก็มาแล้วก็เลย เก็บ ข้อมูลเล็กผสมน้อยไปให้ FC นะคะเพราะว่าก็มี FC คอมเมนต์มาบอกว่าพี่สาวดำหรือว่าแม่สาวดำไปหาเลขที่อื่นบ้างจะได้มีคนกดติดจะได้มีคนติดตามเยอะๆจะได้มียอดวิวขึ้นเยอะๆเขาก็แนะนำมาขอทุกท่านโชคดีนะคะ ขอให้รวยๆถูกหวยงวดนี้จ้า